นี่ค่ะที่ป้าแป๋วอยากกินที่สุดก็คือลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ ลูกชิ้นที่นำเข้าจากไทยนะคะ กิโลละ 3,500 เยนนะคะ กิโลเป็นลูกชิ้นแดงปลาระเบิดในตำนานค่ะ ป้าแป๋วอยากกินมากเลยไม่ได้กินนานละอันนี้ก็เป็นปลาเหมือนกันค่ะแต่เป็นปลาสีขาวนะคะรักบี้ลูกชิ้นปลารักบี้ ก่อนอื่นนะคะเรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนค่ะวันนี้นะคะป้าแป๋วจะทำน้ำจิ้มสูตรลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะคะก่อนอื่นนะคะป้าแป๋วก็ขอขอบคุณหนูปริมมากๆนะคะเป็น ลูกๆหลานๆป้าแป๋วที่อยู่ทางบุรีรัมย์นะคะส่งสูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์นี่นะคะมาให้ป้าแป๋วทำค่ะป้าแป๋วก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นี่นะคะหลายๆคนก็คงจะรู้จักแล้วเนาะเป็นลูกชิ้นยืนกินที่โด่งดังมากเลยนะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวัตถุดิบที่เราจะมาทำวันนี้นะคะก็มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายน้ำมะขามเปียกหอมแดง นี่ค่ะหอมแดง เกลือ รากผักชี แล้วก็พริกแดงนะคะพริกแห้งค่ะ เจียวหอมค่ะ นี่ค่ะเราเจียมขนาดนี้ก็โอเคแล้วค่ะ จากที่น้ำมันที่เราทอดหอมนะคะเราก็จะมา ทอดพริกต่อค่ะ พริกแล้วก็หอมเจียวนะคะที่เราเจียวไว้นะคะที่เราทอดไว้ค่ะ เอามาปั่นรวมกันเลยนะคะ แล้วก็รากผักชีค่ะ เราก็ ปั่นแบบหยาบนะคะไม่ต้องละเอียดมากค่ะ สูตรของป้าแป๋วนี่นะคะป้าแป๋วจะใช้กะเอานะคะแล้วก็ค่อยเติมไปค่อยชิมไปรสชาติก็แล้วแต่เราชอบค่ะ อันนี้ป้าแป๋วจะกะคร่าวๆนะคะใส่น้ำ200 ซีซี รสชาติของน้ำจิ้มนี้นะคะจะออกรสชาตินะคะเปรี้ยวหวานเค็มไม่นำนะคะเพราะว่าลูกชิ้นเรานี่เขามีรสชาติเค็มอยู่แล้ว เผื่อเราทำเค็มเกินไปพอเราเอาลูกชิ้นมาจิ้มนะคะมันก็จะเพิ่มความเค็มจะทำให้ไม่อร่อยนะคะน้ำตาลทรายบางคนก็จะใส่น้ำตาลทรายอย่างเดียวนะคะถ้าไม่มีน้ำตาลปี๊บนะคะ ถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่แต่น้ำตาลปี๊บอย่างเดียวหรือว่าถ้าใครไม่มีน้ำตาลปี๊บมีแต่น้ำตาลทรายเราก็ใส่แต่น้ำตาลทรายอย่างเดียวก็ได้นะคะแต่วันนี้สูตรของป้าแป๋วจะใส่มิกแบบ2อย่างเลยค่ะ เกลือ น้ำมะขามเปียกใส่ประมาณนี้ค่ะถ้วยนี้นี่ค่ะ พริกหอมเจียวแล้วก็รากผักชีที่เราปั่นนะคะใส่ไปเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะน้ำจิ้มก็เดือดแล้วค่ะ ชิมรสชาติดูค่ะ ป้าแป๋วขอเติมเกลือไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเติมเกลือนิดนึง โอเคเลยค่ะรสชาติ สุดยอดเลย ต้องการความเข้มข้นแบบเหนียวนะคะเราก็จะใส่แป้งมันลงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะน้ำจิ้มเนี่ยประมาณนี้ค่ะ ก็โอเคแล้วค่ะ พริกที่เราทอดนะคะเราก็เหลือไว้นะคะเพื่อที่จะมาใส่เนี่ยโรยหน้าอย่างนี้นะคะ ใช้ไฟไม่ร้อนนะคะ ค่ะแล้วก็เปิดไฟปานกลางนะคะไฟอย่าแรงค่ะ แล้วเราค่อยทอดไปเรื่อยๆคล้ายๆกับว่าตอนแรกนี่เราใช้น้ำมันต้ม นะคะ ค่อยๆคนไปค่ะใจเย็นๆนะคะ แล้วจะได้ลูกชิ้นที่อร่อยค่ะ นี่ค่ะลูกชิ้นก็ค่อยๆร้อนไปเรื่อยๆช้าๆนะคะสุดท้ายเราก็จะได้ลูกชิ้นที่อร่อยนะคะใจเย็นๆนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ลูกชิ้นของเรานะคะก็ค่อยๆฟู เนี่ย โอ้โห ใกล้จะระเบิดแล้วเนี่ย น่ากินไหม ส่วนไส้กรอกนี่นะคะ เราไม่ต้องการความกรอบนะคะ เราก็พอแล้วค่ะ เสียบเลยค่ะ นี่ ดูนี่ น่ากินไหม เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ป้าแป๋วรอโอจัง โอจังไปงานศพอยู่ค่ะ เดี๋ยวโอจังกลับมาจากงานศพเราก็จะมากินกันนะคะ มาแล้วค่ะ <laughs> こんにちは
こんにちは。
โอจังไปงานศพมาค่ะ ก่อนที่โอจังจะเข้าบ้านนะ ก็ต้องใช้เกลือนี่ค่ะ เป็นประเพณีของคนญี่ปุ่นเขานะคะ ใช้เกลือนี่โยนใส่โอจัง <laughs> อันนี้คือป้าแป๋วแกล้งนะคะ เขาโยนเขาใส่แค่นิดเดียวเอง
遊ん
จริงๆก็ใส่นิดเดียวนะคะ อันนี้ป้าแป๋วแกล้งโอจัง คนญี่ปุ่นเขาก็ถือว่าการที่เอาเกลือโยนใส่โรยตัวก่อนที่เราจะเข้าบ้านหลังจากที่เราไปงานศพมานะคะ เขาก็มีความเชื่อว่าเอาสิ่งชั่วร้ายนะคะ ออกจากตัวไม่ให้เอามาเข้าบ้านค่ะ <laughs> เขาก็จะมีของนะคะ ของชำร่วย จากที่เราไปช่วยงานศพนะคะ เขาก็จะมีของชำร่วยนี้ให้เราค่ะ นี่ก็มีนี่ค่ะนะคะ อันนี้คือประเพณีการไปงานศพของคนญี่ปุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ ใครจะมากินกับป้าแป๋วลูกชิ้นปลาระเบิดในตำนานนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นยืนกินสูตรบุรีรัมย์ค่ะ มาค่ะ คุณลูกค้ารับเป็นกี่ไม้คะ <laughs> นี่ลูกค้า
อร่อยอร่อย
นี่เห็นไหมคะ ความกรอบนะคะความกรอบนะคะของปลาระเบิดยังกรอบอยู่เลยเนี่ย เห็นไหมคะ นี่น้ำจิ้ม บุรีรัมย์ก็บุรีรัมย์เถอะค่ะ ต้นหอม
อร่อย
ป้าแป๋วทอดไว้นะคะ ความกรอบก็ยังมีอยู่
これうん。これ食べるもんか、箸じゃなくて。
ก็
熱いすんか。うん。ませんか。どっかね。うん。
อืม
カリカリ、グー。อร่อยครับ
โอ้จังบอกกรอบอร่อย
うん。
น้ำจิ้มป้าแป๋วทำไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ
อร่อยอร่อยカリカリ。
อืม
うん。
อืม อร่อย
うん。
อืม ได้ค่ะ
うん。そうです。うん。อร่อยうん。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 美味しい。อร่อย
โอ้จังติดใจแล้ว
グー。ペッペだけど、美味しい。อร่อย。
โอ้จังบอกเผ็ดแต่ก็อร่อย
うん。汗、汗です、汗、汗。うん。
อืม
うん。
ผักชีตามด้วยผักชี
あ、大臣か。
อ่ะ
これまだまだこっちのいいじゃん。
อืม
うん。オッケーね。
อืม
このタレ美味しい。
กรอบ
辛いけど。ペペだけど、アロエカップ。
โอจังพูดไม่จบไม่สิ้นนะคะ น้ำจิ้มอร่อย พูดอยู่นั่นแหละ ป้าแป๋วใช้พริกแบบไม่เผ็ดมากนะคะทำอันนี้ป้าแป๋วอยากให้โอจังได้กินรสชาติแบบน้ำจิ้มจริงๆป้าแป๋วก็เลยใช้พริกแบบไม่เผ็ดมากนะคะ เป็นพริกญี่ปุ่นค่ะ
ペペ。
ถ้าเป็นพริกไทยนี่นะคะ โอจังจะกินไม่ได้ แต่รสชาตินะคะ เป็นรสชาติน้ำจิ้มบุรีรัมย์แท้ๆ
ペペだけど美味しいわ。
อืม
ああ、ペペ。 <laughs> でも、アロイ。うん。日本語通じるかな、あるかな。
ガリガリ美味しい。
うん。
どう？
うん。
美味しい？
うん。美味しいよ、これ。辛いけどな。
うん。
じゃあ今言っとる。辛いけど、
うん。
あれか。
きゅうりでしょ食べし美味しい。
うん。
うん。
パクパク。なんでもね。うん、それ食べれる。
うん。
お、来るな。
รักบี้ก็อร่อยอ่ะ
ペッペ。辛いけど美味しい。
อืม
อร่อยอร่อย。ああ。ペッペ。
อืม เห็นไหมคะ ทอดไว้นานแล้วยังกรอบอยู่เลยเนี่ย ไม่เหี่ยวเห็นไหม
うん。それかかったんよく思ってたな。こっち見たことないとこれ。あら。
ติดใจจุดใจใหญ่เลยโอ้จัง อืม
うん。あ、つけすぎでしょ。辛くねえか。お、これ十分。 Small。 Small。なんだ。
Small。
Small か。ペペ。 Small、ペペ。
กินเยอะเลย ดูจังติดใจ ติดใจน้ำจิ้มป้าแป๋วใช้พริกเป็นพริกแห้งของญี่ปุ่นนะคะ แบบไม่เผ็ดมาก เพราะถ้าป้าแป๋วใช้พริกของไทยนะคะ โอจังจะกินน้ำจิ้มด้วยไม่ได้ป้าแป๋วก็เลยใช้เป็นพริกแห้งของญี่ปุ่นมาทำค่ะ ก็อร่อยค่ะ จะออกเผ็ดแต่เผ็ดไม่จี๊ดไม่จ้านค่ะ เผ็ดพอดี โอจังก็กินได้ด้วยเห็นไหมคะ ค่ะถ้าใครอยู่ในญี่ปุ่นอยากจะกินลูกชิ้นที่ป้าแป๋วสั่งมาวันนี้นะคะ อยากจะสั่งมาทำกินดูป้าแป๋วก็จะให้ลิงก์เพจนะคะ ไว้ตรงคอมเมนต์นะคะ ก็ลองเข้าไปถามไปสอบถามดู โอเคนะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็มาทำลูกชิ้นยืนกินสูตรบุรีรัมย์ตามคำขอแล้วนะคะสำหรับใครที่ขอป้าแป๋วมาวันนี้ป้าแป๋วจัดให้แบบเต็มๆแล้วนะคะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
バイバイ。
บ๊ายบาย
バイバイ。